ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้ทรงอยู่ในสวรรค์
กว่า สี่สิบ ปี คริสตจักรแสงสว่างได้ทำพันธกิจตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นงานชุมชน งานมิชชั่น งานประกาศ งานคริสเตียนบริการ และงานรับใช้อื่นๆอีกมากมาย โดยการนำของศาสนาจารย์พูนสุข เสโสพลกุล และทีมศิษยาภิบาลทุกคนที่มีความซื่อสัตย์ในการรับใช้พระเจ้า จึงทำให้คริสตจักรแสงสว่างมีการเจริญเติบโต โดยมีจำนวนสมาชิกสมบูรณ์มากกว่า สองร้อย คน ซึ่งได้มุ่งมั่นในการขยายแผ่นดินของพระเจ้า โดยเริ่มต้นโครงการที่จะมีคริสตจักรลูก จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ได้เกิดคริสตจักรลูกแห่งแรกคือ คริสตจักรแสงพระคุณ ตั้งอยู่ที่เขตหนองแขมกรุงเทพ ปัจจุบันนำโดยอาจารย์จิตติแต่งตั้งและทีมศิษยาภิบาล คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้เกิดคริสตจักรลูกแห่งที่สอง คือ คริสตจักรแสงนคร ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันนำโดยอาจารย์อดิศร แซ่เอี้ย และทีมศิษยาภิบาล คริสตศักราช สองพันห้า ได้เกิดศาลาธรรมแสงสันติภาพ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันนำโดยอาจารย์กอบเกียรติดีรพัฒน์ และทีมศิษยาภิบาล คริสตศักราช สองพันเจ็ด ได้เกิดศาลาธรรมแสงประเสริฐ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันนำโดยอาจารย์ชวลิต เวชประสิทธิ์ และทีมศิษยาภิบาล คริสตศักราช สองพันแปด ได้เกิดศาลาธรรมแสงกิติคุณ ตั้งอยู่ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันนำโดยอาจารย์ละออง คูณจตุรัส คริสตศักราช สองพันเก้า ได้เกิดศาลาธรรมแสงอรุณ ตั้งอยู่ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ปัจจุบันนำโดยอาจารย์หยางซีจู้
และเรายังไม่หยุดยั้งที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าต่อไปในอนาคต นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จากการเริ่มต้นหนึ่งแสง ปัจจุบันมีทั้งหมดเจ็ดแสง และพวกเราจะมารวมกันเป็นแสงเดียว เพื่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าต่อไป
Lady and Gentlemen และณบัดนี้ ขอต้อนรับพี่น้องชาวแสงเข้าสู่ค่าย It's All Light.